ตำรวจนครบาลนอกรีดอุ้มพ่อค้าผ้าชาวพม่าไปเรียกค่าไถ่ญาตินำความเข้าแจ้งตำรวจท้องที่ตำรวจสมุทรสาครยกกำลังเข้าล้อมจับจนเกิดการดวลกันสนั่นเมืองได้รับบาดเจ็บสาหัสกันระนาว เรื่องราวตำนานคดีดังโปลิศจับตำรวจภูธรจับนครบาลแก๊งอุ้มรีดค่าไถ่จะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เรื่องราวงามหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยขึ้นเมื่อเวลา 1:30 น.กลางดึกค่ำคืนวันที่ 31 มกราคมต่อเช้าวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2544 ร้อยตำรวจโทนิกร รถสุนทรร้อยเวรสภ.เมืองสมุทรสาครรับแจ้งเหตุยิงกันที่สะพานลอยคนข้ามหน้าตลาดมหาชัยเมืองใหม่หมู่ 2 ตำบลคอกกระบืออำเภอเมืองสมุทรสาครจึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบและพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุรศรีสุนทรสารทูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครพันตำรวจเอกชลัดใจจักรคำผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรสาครและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจรุดไปตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บจากการดวลปืนกันจำนวน4รายนอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดจึงลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลสมุทรสาครอันประกอบด้วยจ่าสิบตำรวจสังวรบุญโพแก้วอายุ40ปีถูกกระสุนปืนขนาด.357เข้าที่เอวซ้ายหัวเข่าขวาอย่างละ1นัด10ตำรวจเอกเฉลิมอำพลฉายินทุอายุ38ปีถูกกระสุนปืนเข้าที่หัวเข่าขวา1นัดทั้งสองนายเป็นเจ้าหน้าที่ชุดศูนย์ป้องกันและปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์หรือสปร.สภ.เมืองสมุทรสาคร10ตำรวจตรีณัฐวุฒิโวหารอายุ32ปีเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจจักรยานยนต์สน.บางบอนถูกยิงเข้าที่หัวเข่าขวาและข้อเท้าขวาอย่างละ1นัดและนายหม่องวานอายุ22ปีชาวพม่าถูกยิงที่ฝ่ามือขวา1นัด จากการสอบสวนได้ความว่าก่อนเกิดเหตุพันตำรวจตรีธีรเดชชมพูนุชสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองสมุทรสาครรับแจ้งเหตุจากนายสมยศอารีราชอาชีพพ่อค้าอยู่บ้านเลขที่74หมู่5ตำบลศรีศักระบืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกว่าได้รับการร้องขอจากนายหม่องวานชาวพม่าให้ช่วยแจ้งความกับเจ้าหน้าที่เนื่องจากนายหม่องอีทูพ่อค้าเสื้อผ้าชาวพม่าผู้เป็นพี่เขยของนายหม่องวานถูกคนร้ายจับตัวไปเรียกค่าไถ่ 75,000 บาทและนายหม่องวานได้นำเงินจำนวน 5,000 บาทไปมัดจำให้กับคนร้ายแล้วยังคงค้างอยู่ 70,000 บาทโดยคนร้ายนัดแนะให้นำเงินที่เหลือไปมอบให้ในวันที่ 31 มกราคม 2544 นี้ที่บริเวณหน้าตลาดมหาชัยเมืองใหม่ หลังรับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่จึงวางแผนจับกลุ่มคนร้ายรายนี้โดยทันทีโดยมีการนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสปร.สภ.เมืองสมุทรสาครไปดักซุ่มบริเวณหน้าตลาดมหาชัยเมืองใหม่เราให้นายหม่องวานยืนรอคนร้ายที่บริเวณสะพานลอยคนข้ามหน้าตลาดกระทั่งเวลาประมาณ 1:30 น.วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2544 มีรถกระบะนิสสันสีฟ้าหมายเลขทะเบียนพ.พึ่ง 2159 สงขลาเข้ามาจอดที่บริเวณใต้สะพานลอยคนข้ามในรถมีคนร้ายประมาณ3คนควบคุมตัวในหม่องอีทูเหยื่อที่ถูกเรียกค่าไถ่เอาไว้จากนั้นชายคนหนึ่งทราบชื่อภายหลังคือ10ตำรวจตรีณัฐวุฒิโวหารเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจจักรยานยนต์สน.บางบอนได้ลงมาจากรถคันดังกล่าวก่อนจะเดินขึ้นไปบนสะพานลอยซึ่งเป็นจุดนัดหมายในการจ่ายเงินค่าไถ่ตัวในหม่องอีทู เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสปรสพอ.เมืองสมุทรสาครซึ่งมีจ่าสิบตำรวจสังวรบุญโพแก้ว10ตำรวจเอกเฉลิมอำพลฉายินทุและ10ตำรวจตรีกิติชัยทิพย์พิมลได้แสดงตัวเพื่อจับกลุ่มแต่10ตำรวจตรีณัฐวุฒิโวหารตำรวจในคราบโจรได้ชักปืนขนาด.357ยิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกลุ่มจนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวชุดจับกลุ่มต้องกระโดดหนีตายกันโกลาหลก่อนจะปักหลักหาที่กำบังยิงสวนต่อสู้กันอย่างดุเดือด หลังเสียงปืนสงบลงจึงพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดวลเดือดดังกล่าวประกอบด้วยทั้ง4คนที่ถูกนำส่งโรงพยาบาลสมุทรสาครและเจ้าหน้าที่ได้อายัดตัว10ตำรวจตรีณัฐวุฒิไว้ดำเนินคดีในข้อหาขู่กรรโชกทรัพย์พกพาอาวุธปืนไม่มีใบอนุญาตและขัดขืนต่อสู้เจ้าพนักงานอย่างไรก็ตามในเบื้องต้นผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธ ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวนายมองวานไปสอบปากคำที่สภ.เมืองสมุทรสาครได้ความว่าเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2544 ที่ผ่านมานายหม่องอีทูผู้เป็นพี่เขยมีอาชีพเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้าอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้เดินทางมาซื้อเสื้อผ้าที่ตลาดมหาชัยเมืองใหม่และหายตัวไปอย่างลึกลับกระทั่งต่อมามีคนร้ายโทรศัพท์เข้ามาหานายหม่องวานที่โรงงานเย็บเสื้อผ้าย่านบางปะแก้วอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและจับกุมตัวนายหม่องอีทูไว้แล้วให้นำเงินมาไถ่ตัวในราคา 75,000 บาทไม่เช่นนั้นจะฆ่านายหม่องอีทูให้ตายพร้อมกับให้นายหม่องอีทูซึ่งถูกจับกุมตัวอยู่พูดกับนายหม่องวานทางโทรศัพท์และด้วยความหวั่นเกรงว่าพี่เขยจะถูกฆ่าจึงรวบรวมเงินได้ 5,000 บาทนำไปมอบให้กับแก๊งคนร้ายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเมื่อคืนวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมาส่วนที่เหลืออีก 70,000 บาทนั้นให้สัญญาไว้ว่าจะนำมาให้ในคืนวันที่ 31 มกราคมซึ่งนายหม่องวานไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้นจึงปรึกษานายสมยศอารีราชอาชีพค้าขายซึ่งเป็นคนรู้จักกันพร้อมทั้งขอร้องให้นายสมยศนำความเข้าแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาครกระทั่งมีการวางแผนจับกุมคนร้ายและเกิดเหตุยิงปะทะกันขึ้น ทางด้านพลตำรวจตรีสุรศรีสุนทรสารทูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครได้ประสานไปยังสน.บางบอนต้นสังกัดของ10ตำรวจตรีณัฐวุฒิโวหารเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลนอกรีดรายนี้ในเวลาต่อมาพันตำรวจตรีนิวัฒน์เทียนสิริสารวัตรปราบปรามสน.บางบอนได้เดินทางมาที่จังหวัดสมุทรสาครและเข้าพบพลตำรวจตรีสุรศรีที่โรงพยาบาลสมุทรสาครพร้อมกับเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นตำรวจสน.บางบอนได้จับกลุ่มชาวต่างด้าวไว้ได้จริงจำนวน2คนแต่ไม่มีนายหม่องอีทูจึงคาดว่าคงมีการนำตัวไปเก็บไว้ที่อื่นเพื่อหวังผลประโยชน์ซึ่งจะต้องสอบปากคำเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกลุ่มของสน.บางบอนอีกครั้งหนึ่ง ส่วนนายหม่องอีทูตัวประกันชาวพม่าเหยื่อตำรวจนอกรีดนั้นถึงแม้จะไม่ถูกกระสุนปืนแต่ก็ถูกคนร้ายแทงเข้าที่ปอดจนเป็นแผลฉกรรจ์ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ก่อนจะส่งตัวต่อไปโรงพยาบาลตากสินแล้ว ตามแนวทางการสืบสวนของทีมสืบของสภ.เมืองสมุทรสาครนั้นเชื่อว่าแก๊งคนร้ายรายนี้น่าจะทำกันเป็นขบวนการมานานแล้วโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางบอนบางนายเข้าไปมีส่วนร่วมในแก๊งเรียกค่าไถ่นี้ด้วย สำหรับพฤติการก็คือร่วมกันจับกุมคนต่างด้าวก่อนจะตบทรัพย์เรียกค่าไถ่โดยคาดว่ามีการกระทำผิดในลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้งแต่ผู้เสียหายซึ่งล้วนเป็นคนต่างด้าวไม่กล้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะเกรงจะถูกดำเนินคดีในข้อหาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายมากกว่า ทางด้านพลตำรวจโทธีรวุฒิบุตรศรีภูมิผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลสมุทรสาครพร้อมกระเช้าดอกไม้และผลไม้ก่อนจะมอบให้กับจ่าสิบตำรวจสังวรและสิบตำรวจเอกเฉลิมอำพลซึ่งนอนพักรักษาตัวเนื่องจากได้รับบาดเจ็บนอกจากนี้พลตำรวจโทธีรวุฒิยังได้มอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับตำรวจทั้งสองนายเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ก่อนจะกล่าวว่ารู้สึกเสียใจที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปมีส่วนกระทำผิดเรียกค่าไถ่ชาวต่างชาติเสียเองคงต้องสอบสวนหาข้อเท็จจริงเพื่อคลี่คลายคดีกันต่อไปโดยให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel